ครับผมเช่นเคยครับ จากสวนอาหารนาทองเหม่งจ๋าย ผมก็ขึ้นทางด่วนตรงดิ่งมาเลย <laughs> ไม่ได้ขยันนะครับ แต่ภาระหน้าที่มันจำเป็น ครับ เราก็มาที่บรม 53 เลยครับ พอดีงานต่อเนื่องกั้นห้องด้วยโครงเหล็กสมาร์ทบอร์ดบานเลื่อนสลับนะฮะ อยากเอาของด้านซ้ายก็เปิดด้านซ้าย อยากเอาของด้านขวาก็เปิดด้านขวานะครับ เป็นโครงเหล็กยิงด้วยสมาร์ทบอร์ด 4 มิล เขาเรียกว่าบานเลื่อนสลับ แทนที่จะเอากระจก กระจกนี่อันตราย เราก็เลยอาศัยเอาโครงเหล็ก และยิงด้วยสมาร์ทบอร์ด แต่ถ้าอยากจะให้แจ๋วๆ สวยๆ เบาๆ ยิงด้วยโพลีตันหนามิล 2 ถึงมิล 6 หรือ 3 มิลได้เลยครับ จะเป็นเหมือนกระจกเลยฮะ ยิ่งทำลายสี่เหลี่ยมเข้ามาแล้วก็สวยงามเลยครับ เนี่ยห้องมันใหญ่เกินไป เนี่ยเป็นโรงงาน packing ตุ๊กตาส่งทางลาซาด้านะฮะ ของเล่นทุกชนิดเลยของเด็กๆ เห็นไหม พนักงานเขาทำอยู่นะครับเนี่ยนะ นี่ของสวยๆ งามๆ เลยส่งลาซาด้า เราก็เป็นลูกค้าลาซาด้าเหมือนกัน <laughs> สั่งของอะไรทุกวันนี้ปรีชาก็สั่งจากอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยช่างกำลังวางรางนะครับ นะฮะ เดี๋ยวก็เราเจาะฝ้าขึ้นไปเพื่อที่จะหิ้วกันตกนะฮะ ครับ ก็โดยช่างใหม่นะฮะ แต่ว่าวันนี้จะเอาได้ถึง 90% ถ้าเหลือเล็กๆ น้อยๆ พรุ่งนี้ก็มาเก็บงานอีกทีหนึ่ง สร้างสรรค์สรรหาไม่เคยเลือกงานนะฮะ แต่ราคาเราก็สู้ได้ตลอด แต่ละราคาเราเลือกอยู่หน่อยนิดนึงนะครับ กั้นห้องครับผม 081-869-9604 ครับ นะฮะ ทุกสายงานช่างนะครับ ก็จากใจจริงๆ นะฮะ งานอะไรที่ลูกค้าให้เราทำเราก็ทำ ยินดีทำทั้งหมดนะครับ นะฮะ นี่มาด้านหน้านะครับ เนี่ยเหล็กเด็กเขาตัดเหล็กไว้เลยเนี่ยฮะ เดี๋ยวเขาออกเชื่อม เนี่ยกับรถคันนี้ แล้วก็วิ่งมาเพื่อมาตรวจงานก็ใช้รถคันนี้ นู่นฮะ เนี่ยบรม 53 นะครับ นู่นเลยครับผม ใช้คำว่านู่นเลยฮะ ที่เราออกเสร็จแล้ว กั้นกันขโมยดาดฟ้านะครับ แล้วก็เจาะประตูทางเชื่อมด้วยนะครับ 081-869-9604 ครับ ปรีชา ครับผม สวัสดีนะครับ